ก็คือสร้างการเก็บออมนิสัยของการเก็บออมผ่านระบบประกันชีวิต ปกติเนี่ยเขาเก็บเงินผ่าน ธนาคารอยู่แล้ว มีรายได้เกิดขึ้นอาจจะผ่านธนาคารแต่ธนาคารกับประกันชีวิตการออมเงินผ่านธนาคารหรือการออมเงินผ่าน แตกต่างกันไป ชีวิตของคนคนหนึ่งผ่านธนาคาร ปีละ 30,000 เป็นอะไรไปขึ้นมาในระหว่างกลางทาง คนที่ฝากธนาคารเงินที่ได้ ก็คือ 30,000 บวกดอกเบี้ยนิดหน่อย แต่ถ้าออมเงินผ่านประกันชีวิต ปีละ 30,000 เหมือนกัน มูลค่าของชีวิตของลมหายใจจาก 30,000 จะกลายเป็น 300,000 หรือ 500,000 หากมีอะไรเป็นไปในระหว่างกลางทาง ชีวิตจากปีละ 30,000 จะมีมูลค่า 300,000 หรือ 500,000 แต่ทางธนาคารให้เฉพาะเงินต้นบวกกับดอกเบี้ยนิดหน่อย แต่งานของเราเป็นงานที่จะสร้างมูลค่าของคน ท่านที่รัก รณรงค์ให้คนในสังคมรู้จักการเก็บออมรู้จักการสร้างความคุ้มครองและสร้างสวัสดิการ3ประโยชน์ ใหญ่ๆ3ประโยชน์หลักๆเก็บออมคุ้มครองสวัสดิการ3ตัวนะเก็บออมคุ้มครองสวัสดิการออกเสียงได้ไหม ลองออกเสียงพร้อมกันไหมครับ เก็บออมคุ้มครองสวัสดิการ นะประโยชน์ของการทำประกันชีวิตมันมีประโยชน์หลักๆอยู่3อย่างอย่างที่หนึ่งก็คือเก็บออมคุ้มครองสวัสดิการถ้าพูดให้เพราะๆนะเป็นเสียงสารพันยะเคยทำไหมเคยออกเสียงไหม เก็บออมคุ้มครองสวัสดิการเก็บออมคุ้มครองสวัสดิการเอาเมื่อกี้ได้ยินเสียงคุณพี่แม่ชีช่วยหน่อย ประโยชน์ของการทำประกันชีวิตมีอยู่หลัก3อย่างก็คือเก็บ เสียงพร้อมๆกัน3 4เก็บออม เก็บ ถ้าเป็นเจ้าภาพอยากจะถวายปัจจัยไหมเนี่ยเอาให้มันเพราะๆเก็บออมคุ้มครองสวัสดิการเก็บออมคุ้มครองสวัสดิการโอ้ถ้าเย็นนี้ไปเคาะประตูเพื่อนๆวันนี้นะเราไปที่พระคินรัชดามา อาจารย์เขาบอกว่าคุณประโยชน์ของการทำประกันชีวิตมันมีอยู่3ประโยชน์นะ เคาะเลยปุ้งเก็บ พูดแบบนี้เฮ้ย พอเราคุยเป็นกิจจลักษณะแบบมีสาระเพื่อนมันทึ่งเก็บออมเก็บอย่างไรใช่ไหมคุ้มครองอย่างไรและมีสวัสดิการอย่างไรท้ายสุดสุดท้ายท่านผู้มีเกียรติคุยกับคน ที่รู้จักหรือไม่รู้จักคุยได้ไหมคะ ได้ไหมคะหนูได้ไหมคะอยากจะได้มีรายได้ 30,000 คุยได้ไหมคะ เรียนรู้ในระบบของบริษัท ว่าการเข้าการนัดหมายการเข้าพบการเปิดการปิดอย่างไร